นางแบบชี้แจงด่วนหลังถูกโยงมือที่สามทำรัก พลอยหอวังทูสิราษฎร์พัง รีบออกมาชี้แจงเป็นการด่วนสำหรับนางแบบสาวที่จู่ๆอยู่ดีๆดันถูกโยงว่าเป็นมือที่สาม หลังถูกขุดภาพนั่งตักทำรักของเจ้าแม่แฟชั่น นักแสดงสาวอย่างพลอยหอวังต้องเลิกรากับนักแสดงหนุ่มหล่อมาดเซอร์ทูสิราษฎร์หรือทูสิราษฎร์อินทราโชติพังยับเยิน เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลแบบสุดๆ หลังเจ้าแม่แฟชั่นนักแสดงสาวพลอยหอวังออกมาประกาศเลิกรากับนักแสดงหนุ่มหล่อมาดเซอร์ทูสิราษฎร์หรือทูสิราษฎร์อินทราโชติโดยให้เหตุผลชัดเจนว่าหนูพูดสั้นๆเลยนะ มันมีมือที่สามที่สี่ที่ห้าจบที่สามแล้วกันค่ะ ฝั่งเขาฝั่งหนูไม่มีแล้ว แล้วก็มันเป็นมันเป็นเพื่อนเป็นน้องคนที่รู้จักกันเป็นน้องสาว และยังกล่าวต่ออีกว่าครั้งที่สาม สี่ ห้ามันน่าจะรับไม่ได้แล้วมั้งคะพี่ ครั้งแรกที่เราเจอจุกค่ะ อยากจะให้พูดถึงแค่นี้พอ เหนื่อยกับเรื่องนี้เหมือนกัน จบไม่ดี แต่ยังถามไถ่ว่าเป็นยังไง รู้จักกันมานานแล้ว มีความผูกพันเลยทักถาม แค่นั้นไม่ได้ให้อภัยถามไถ่เฉยๆ ทุกวันนี้ยังเป็นเพื่อนกันได้ไหม รู้จักกันเฉยๆ สายหน้า มันมีซ้ำรอย มันก็ไม่ควรแล้วปะ เหมือนเราให้โอกาสครั้งที่หนึ่งที่สองแล้วมันก็ไม่แล้วปะ ซึ่งงานนี้เจ้าแม่แฟชั่นนักแสดงสาวพลอยหอวัง ที่ประกาศเลิกลากับแฟนหนุ่มทูสิราษฎร์ก็ยังตอบคำถามจากสื่อมวลชนทุกๆประเด็น คนใกล้ตัวด้วยไหม ประมาณนี้พยักหน้า ตอนนี้มีครอบครัวมีพี่สาวและเพื่อนๆ และน้องแมวคือดีที่สุด มุมมองความรักต้องกลับมารักตัวเองเยอะๆ ไม่ต้องไปให้ความรักกับคนอื่น ไม่เปิดหรอ ต้องเปิดสิ จีบได้เลย หัวเราะ ใครก็ได้ที่ดูแล take care ให้กำลังใจกันละกัน ฉันตอบ แบบว่าอย่าไปจมปลัก ถ้าเราปรับ mindset ได้เราจะ move ไปข้างหน้าได้ อยู่กับตัวเอง ให้มากที่สุด อยู่กับเพื่อน แล้วมั่นใจว่าเราทำดีที่สุดแล้ว อย่าไว้ใจคนได้ง่ายขนาดนั้น หากชาวเน็ตจะช่วยขุดคุยประเด็นเรื่องมืออื่นๆที่ยื่นเข้ามานั้นก็แล้วแต่เลย เอาเลยค่ะ และต่อมาหลังจากนั้นด้านชาวเน็ตก็ดันเจอสาวคนหนึ่งซึ่งระบุโปรไฟล์ว่าเป็นนางแบบ แถมมีภาพนั่งตักหนุ่มทูสิราษฎร์เลยแจ็คพอตโดนโยนเป็นมือที่สามไปอีกราย โดยล่าสุดเมื่อวันนี้ สี่ ตุลาคม หกห้า นางแบบสาวที่โดนพาดพิงถูกโยงเป็นมือที่สามทำรักของพลอยหอวังกับทูสิราษฎร์ต้องเลิกรา ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงความเข้าใจผิดกับประเด็นที่เกิดขึ้นทันที ด้วยการแคปแชทที่พูดคุยกับคนคนหนึ่งว่า ที่เจอกันเหมือนคนปกติ แต่ในโซเชียลเขามาโยงว่าหนูเป็นมือที่สาม คือลงรูปปกตินานแล้ว ตั้งแต่คืนนั้น คือหนูผิดเหรอคะที่ลงรูป ซึ่งอีกฝ่ายก็ตอบกลับว่า ไม่นะครับ คนเขาคิดกันไปเอง ถ้าน้องอยากชี้แจงก็แค่บอกว่าเจอตอนเดินออกจากร้านกับกลุ่มเพื่อน และขอเขาถ่ายรูปแล้วก็ลง เพื่อนพี่เขาก็ยืนรอไม่ได้มาด้วยกันไม่ได้รู้จักกัน พร้อมกับทิ้งท้ายไว้อีกด้วยว่า อย่าเพิ่งตัดสินคนอื่นแค่เพียงรูปถ่ายหรือแค่คลิปสั้นๆนะคะ หนูก็แค่ เอฟ ซี คนนึงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมือที่สามเลย